นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ในปัจจุบัน รถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่หรือบิ๊กไบค์ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ให้สมรรถนะสูง และมีการขับขี่ได้ทั้งใกล้และไกล รวมไปถึงความมันในการขับขี่ แต่เนื่องจากที่เป็นรถที่มีซีซีสูง การขับขี่จึงต้องใช้ทักษะและความชำนาญในการขับขี่เป็นอย่างสูง รวมไปถึงการใช้อุปกรณ์อย่างคลัทช์ก็มีความจำเป็นต่อจังหวะในการขับขี่เช่นกัน เชื่อว่าผู้ขับขี่บิ๊กไบค์หลายๆคนอาจจะยังมีการใช้คลัทช์แบบผิดวิธีอยู่ ในวันนี้เราลองมาดูกันดีกว่าว่า การใช้คลัทช์ที่ถูกต้องนั้นควรทำอย่างไร เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าเราจะใช้คลัทช์ก็คือช่วงของการเปลี่ยนเกียร์ หรือในช่วงที่ความเร็วของรถลดระดับลง และเครื่องยนต์เกิดกระตุก แล้วเราก็ต้องกำคลัทช์เลี้ยงไว้เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์ดับ แต่ก็ยังมีคนอีกมากที่มักจะกำคลัทช์ทุกครั้งที่ชะลอรถ หรือช่วงเวลาที่เบาคันเร่งลง เพื่อปล่อยให้รถไหลไป แท้จริงแล้วนี่เป็นความเข้าใจที่ผิด และเป็นการใช้คลัทช์แบบผิดวิธีอย่างมาก เพราะการกำคลัทช์แล้วปล่อยให้รถไหลนั้น ถือเป็นเรื่องอันตรายและไม่ควรทำ เนื่องจากรถมาด้วยความเร็วและแรง อาจส่งผลให้รถไหลและพุ่งมากกว่าเดิม และยากต่อการควบคุม ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ นอกจากนี้สิ่งที่เรามักจะพบเห็นกันอยู่บ่อยๆ และเชื่อว่านักบิดหลายๆคนก็คงทำเป็นประจำ นั่นก็คือ การกำคลัทช์แล้วปล่อยให้รถไหลเข้าโค้ง หรือกำคลัทช์ในโค้ง เพราะเชื่อว่าจะทำให้การเข้าโค้งทำได้ดีมากขึ้น ซึ่งเราอยากจะบอกว่านี่คือสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าการกำคลัทช์แล้วปล่อยให้รถไหลในทางตรงมากขึ้นไปอีก เนื่องจากกำลังรถที่อาจจะมีมากก่อนไหลเข้าโค้ง อาจทำให้รถหลุดโค้งได้ง่ายมากขึ้น รวมไปถึงถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องทำให้เบรกกลางคันแล้วกำคลัทช์แล้วเบรกนั้น จะทำให้รถเสียการควบคุมหรือเสียการทรงตัว หรือเรียกกันง่ายๆว่าเสียหลักนั่นเอง และอาจจะทำให้รถหมุนเหวี่ยงแหกโค้งได้เช่นกัน สิ่งที่ผู้ขับขี่ทั้งหลายควรรู้ไว้นั่นก็คือ ในช่วงที่เรากำคลัตช์จะเป็นการตัดระบบช่วยของ Engine Brake อีกด้วยทำให้รถไม่มีแรงฉุดรั้งใดๆมาช่วยทั้งสิ้น ดังนั้นนอกจากการกำคลัตช์ในช่วงที่เปลี่ยนเกียร์ หรือช่วยเร่งเพื่อไม่ให้รถดับแล้ว ถ้าไม่มีความจำเป็นอะไร ก็ไม่ควรจะกำนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่